ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมก็อยากจะมา ให้ท่านผู้ชม มาดูมาชมกันนะครับบางคนมีปัญหาเรื่อง การแช่ข้าวหรือบ่มข้าวนะครับการแช่ข้าวหรือบ่มข้าว สำหรับฤดูหนาวอย่างนี้นะครับอากาศเย็นนะครับตอนนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา มาดูมาชมกันนะครับ นี่คือวิธีการบ่มข้าวนะครับบ่มบ่มข้าวหรือแช่ข้าว อบข้าวนะครับอบข้าวให้แห้ง อบข้าวให้งอกนะครับไม่ไม่ใช่ให้แห้งโทษทีนะครับ อบ บ่มข้าวให้ให้มันงอกนะครับฤดูหนาวอย่างเงี้ยเราคนมีปัญหานะครับ มีปัญหาเรื่องเรื่องข้าวไม่งอกนะครับ ข้าวไม่งอกก็ให้ทำอย่างนี้นะครับผมเอาถุงยางในปุ๋ยเนี่ยนะครับเอามาสวมนะครับผม เอามาสวมนะครับคืออบให้ให้ ให้เขาได้มีความร้อนนะครับ ให้เขาได้มีความร้อนนะครับ นี่ก็ผมก็เพิ่งกลับจากนามานะครับก็คงไม่ว่ากันนะเพื่อนนะครับก็ ทำไว้ก็ว่าจะไปหว่าน พรุ่งนี้นะครับก็ดูความงอกของเขานะครับ ความงอกของเขาว่าจะงอกไหมผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ ยัง ผมแช่ไว้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แช่เช้าวักเช้าเอาขึ้นเช้านะครับนี่ก็ได้ไปคืนนึงละนะครับก็เตรียมจะแช่พรุ่งนี้นะครับ เนี่ยครับผมให้ดูกันชัดๆเลยนะครับคืนเดียวนะครับ งอกกำลังสวยเลยนะครับงอกกำลังสวยเลยเนี่ยนะครับกำลังหวานเลยนะครับ แต่ผมจะไปหว่านพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไม่ทันแล้วเที่ยงนี่ก็เที่ยงแล้วนะครับกว่าจะแบกเข้า เข้ากลางนาเสร็จแล้วก็กว่าจะ หว่านเสร็จนะครับคนเดียวนะครับ เนี่ยผมให้ดูเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องพึ่ง ไอ้ พวกน้ำยาเร่งงอกหรืออะไรเลยนะครับผมก็แช่น้ำเปล่าๆนะครับก็แช่น้ำประปาเปล่าๆนี่เองนะครับเนี่ย กำลังสวยเลยนะครับ แต่ว่าผมจะราดน้ำก็ไม่ราดละนะครับเดี๋ยวราดก็ยาวนะครับ เดี๋ยวรากยาวมากก็ไม่ดีนะครับเวลาไปหว่านมันก็ จะทำให้รากหักนะครับ นี่ก็กว่าจะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ผมจะไปหว่านแต่เช้านะครับแล้วก็จะ ให้ไปดูกันนะครับตอนเช้าอีกทีนึงนะครับ ซึ่ง ตรงเนี้ยนะครับแดดส่องไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ ก็ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงเองนะครับนี่ก็ร่มบ้านบ้านนะครับบ้านทั้ง นี่นะครับ ซึ่งตะวันขึ้นมานู่นนะครับนี่นะครับผมก็ให้ดูนะครับลมบ้านนะครับ นี่วิธีแช่ข้าวทำให้งอกนะครับ ไม่ต้องไป พึ่งน้ำยาเร่งรากไม่ต้องไป พึ่ง ฮอร์โมนอะไรเลยนะครับซึ่งอากาศ ร้อน เวลาอบอย่างเงี้ยนะครับหรือทำอย่างเงี้ยเอาหุงปุ๋ย สวมอย่างเงี้ยนะครับทำให้ ข้าวงอกนะครับ ข้าวงอกดีนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องไป พึ่งฮอร์โมนเร่งรากเลยนะครับนี่ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ มาชมกันนะครับ ครับแล้วทีเนี้ยนะครับ บางคนก็มีปัญหานะครับ ก็มีปัญหาเรื่อง ข้าวไม่งอกข้าวงอกแล้วเนี่ยทำไม ทำไม ล่างหรือตรงก้นกระสอบปุ๋ยเนี่ยนะครับ หรือกระสอบข้าวเนี่ยมันทำไมไม่งอกนะครับแล้วทีนี้ผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวให้ผมทำก่อนนะครับ เนี่ยนะครับพอนั้นแล้วให้ ถ้าพูดถึงว่า เปิดปากราดน้ำนะครับให้กลับตูดอย่างนี้นะครับเอาตูด เอาปากลงล่างนะครับเอาตูดขึ้นมาบนนะครับ เขาจะได้ ความร้อนเขาจะได้แสงแดดนะครับ ข้าวมันจะได้งอกนะครับถ้าเราถ้าเราไม่กลับอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ทาง ตูดถุงเนี้ยนะครับ หรือกระสอบข้าวเนี้ยเขาจะไม่งอกนะครับให้ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนะครับอย่าอย่าอย่าวางกับพื้นนะครับให้เอาไม้มารองนะครับ หาที่รองอย่างนี้นะครับน้ำเขาจะได้ตกนะครับ ถ้าถ้าวางกับพื้นถ้าวางกับพื้นเนี้ยน้ำเขาจะไม่ตกนะครับเพราะว่า น้ำเขาอิ่มตัวแล้วมันจะแฉะอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะถ้าเราวางอย่างเงี้ยนะครับน้ำน้ำเขาก็จะแห้งเขาก็จะตกนะครับ ถ้าถ้าไม่เปิดปากถ้าไม่ราดน้ำเนี้ยนะครับ ก็กลับได้เลยนะครับ นี่ก็ หนึ่งหนึ่งวัน หนึ่งหนึ่งวันครึ่งกับหนึ่งคืนนะครับเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับนี่ก็เที่ยงวันพอดีเลยนะครับ เนี่ยซึ่งสำหรับคนพื้นที่มี ที่ได้ได้รับแสงแดดน้อยนะครับให้ทำอย่างนี้นะครับไม่ไม่ไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับ เรื่องการข้าวไม่งอกนะครับก็ผมจะ ให้ มาบอกอีกวิธีนึงนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยทำนะครับให้ทำอย่างนี้นะครับ ที่สำคัญผมต้องเน้นนะครับที่ว่าต้องให้ให้ข้าวงอก หมดถุงหรือทั่วกระสอบข้าวเนี่ยนะครับต้องต้องกลับตัว กลับ กระสอบอย่างนี้นะครับ ให้เอาปากลงล่างนะครับแล้วก็เอาตูดขึ้นบนนะครับ ก็ทำตามแบบนี้ชัวร์นะครับ